บินดู TikTok ไหม
เล่นครับ
เล่น
เล่นด้วยดูด้วย
หน้า TikTok ผมนี่มันมีขึ้นภาพของลูกไล่แม่ออกจากบ้านนะ
อ้าว
ที่พังงานะเห็นเห็นคลิปนี้ไหม
ครับที่ภาคใต้
เออที่รายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยเอามาเอามาสัมภาษณ์เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
ก็เห็นเขาเขาเขาก็แชร์กันอยู่ ครับ
นะครับเนี่ยคุณคุณคุณยายท่านนี้นะครับมะเนี่ยนะเป็นมุสลิมบ้านแกอยู่พังงา
นี่ ฮะ
นะครับมีลูกอยู่หลายคนห้าหกคนนะผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมเคยคุยกับแกนะในรายการเนี่ยรู้สึกเนี่ยคุ้นมากเลยครับ
มากคนเนี้ยนะ
ว่าเนี่ยถูกลูกไล่ออกจากบ้าน
อืม
เอาที่ดินนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมคุ้นมากเลยแล้วพอมาดูรายการปั๊บโอ้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับจนกระทั่งเกิดกระแสดราม่าว่าลูกไล่แม่ออกจากบ้านและต้องการเอาที่ดินและพี่น้องก็ทะเลาะกัน
อืม อืม ครับ
ทะเลาะกันกล่าวอ้างว่าพี่น้องสองคนเนี่ยไปเข้าข้างเป่าหูแม่
อืม
อ่าอีกสี่คนพี่น้องอีกสี่คนซึ่งซึ่งถูกกล่าวหาว่าไปฮุบที่
อืม
ไล่แม่จากบ้านแม่แปดสิบเจ็ดแล้วโอ้นี่ใครดูกันใน TikTok ดูในรายการโหนกระแสเนี่ยมันเป็นประเด็นที่มันมีการใช้ความรุนแรงกันด้วย
แล้วก็เกิดขึ้นในครอบครัวนะเออโอ้โฮ
โดยการลงไม้ลงมือบีบคอ นะครับวาจาคำพูดนะฮะ เนี่ยบินนะผมเอาเรื่องนี้มามาเป็นตัวอย่างของการพูดคุยนะครับเพราะอยากจะบอกว่าที่เราคุยกันผ่านรายการ
อืม ครับ
เอ็น บี ที รวมใจเราเนี่ยนะเรื่องปัญหาสมบัติเป็นไง
เยอะมาก
ทรัพย์มรดก
แล้วเกิดในครอบครัวทั้งนั้นเลย
แย่งชิงกันเนาะที่ผ่านรายการเราเนี่ยนะ
ใช่ครับพี่ๆน้องๆอืม
นี่คือหนึ่งในนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ที่ผ่านรายการเราที่มาปรึกษาพี่น้องทะเลาะกันมีปัญหาการแย่งทรัพย์สมบัติกันวันดีคืนดีพ่อหรือแม่ก็โทรมาบอกว่าให้ลูกไปแล้วแล้วลูกไม่เลี้ยง
อืม
จะเอาคืนได้ไหม
ครับ
เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับผมผมเห็นเห็นคือเยอะมากเลยในโลกออนไลน์เนี่ยที่เขาแชร์ส่งต่อกันนะผมก็เลยไม่อยากให้ดูแล้วก็เกิดความรู้สึกสมเพชเวทนาแต่เพียงอย่างเดียวหรือเกิดตำหนิฝ่ายที่เป็นผู้เป็นลูกอย่างเดียวว่าเออทำไมไปใช้ความรุนแรงกับแม่
ครับ
แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับจริงๆก็ถ้าใครดูรายการเรามาก็จะพูดอยู่โดยตลอดนะครับบินว่าทรัพย์สมบัตินะครับที่พ่อแม่สร้างมาเนี่ยพ่อกับแม่สร้างมาและเราเกิดมาเป็นลูกอยู่ในบ้านพ่อบ้านแม่เนี่ยทรัพย์สมบัติเป็นของใครครับ
เป็นของพ่อแม่นะ จริง ๆ แล้วนะ
เป็นของพ่อแม่
ใช่ พ่อแม่สร้างมา
เป็นของเขาอ่ะ
อืม
แล้วเขาสร้างเสร็จปั๊บแล้วเนี่ยนะเขาก็ยังมาเลี้ยงลูกให้เติบโตเนาะ
ครับ
ลูกหนึ่งคนเนี่ยถ้าเลี้ยงกันปกติปกติถ้าครอบครัวปกตินะลูกคนกว่าจะโตและทำงานได้เนี่ยเป็นล้านนะ
อืม ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดอ่ะ
จนเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้มีเงินเดือนใช้เลี้ยงชีพ
จนกว่าเขาจะเลี้ยงดูตัวเองได้อ่ะ
ฮะ
นะเป็นล้านนะ
ก็คือต้องจบปริญญาตรีเป็นอย่างน้อย
และต่อครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่อีกเนาะ
ครับ
อืม เพราะทรัพย์สมบัติทั้งหมดเป็นของพ่อกับแม่ไม่ใช่ของลูกจะถือวิสาสะว่าฉันเป็นลูกฉันต้องได้
ครับ
ไอ้นี่ที่เราเห็นปรากฏเป็นข่าวก็คือฉันเป็นลูกฉันต้องได้ไง
อืม
แล้วพอพ่อแม่ไม่ให้ก็มีปัญหาเกิดขึ้นพอพ่อแม่ให้ลูกคนใดคนหนึ่งไม่ให้คนใดคนหนึ่งก็มีปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกัน
อืม
ว่าทำไมแม่แม่ฉันหรือทำไมให้ฉันน้อยกว่าทำไมให้น้องมากกว่า
ไม่ได้ดั่งใจตัวเอง
ไม่ได้ดั่งใจแต่ผมมีความรู้สึกว่าพ่อแม่เขาจะมีความยุติธรรมเสมอแหละ นิ้วคนไม่เท่ากันเนี่ยไอ้นิ้วไหนใหญ่ก็ปล่อยไปได้นิ้วไหนเล็กๆแม่จะหวงมาก
ครับ อืม อืม
ถูกไหม
ครับ
ลูกตัวจ้อยเนี่ยนะครับก็พยายามจะช่วยเหลือดูแลให้แต่ลูกก็บอกว่าเขาลูกเท่ากันนะ
ครับ
เพราะหนึ่งทรัพย์สมบัติเป็นของพ่อของแม่นะครับเขาจะให้ใครหรือไม่ให้ใครก็ได้ ไม่ใช่จะบีบคอเอา นะครับแล้วก็พี่น้องก็มาทะเลาะกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเศร้าทีเดียวนะ นะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อย่าปล่อยให้เรื่องนี้ออกโทรทัศน์โหนกระแสอย่างเดียวกระทรวงพัฒนาสังคมเห็นไหมล่ะครับ
อืม
ถ้าเห็นนี่ต้องเข้าพื้นที่ครับ ยุติธรรมจังหวัดได้ยินเรื่องนี้ไหมครับ
อืม
เข้าไปดูครับ อย่าปล่อยเป็นเรื่องว่าเฮ้ยเป็นเรื่องคนในครอบครัวแต่นี่คือเรื่องของสังคมนะ
อืม
เออเกิดอะไรขึ้นล่ะ พ่อแม่ลูกเกิดอะไรขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาเป็นกรณีตัวอย่างนะครับเรื่องของพ่อแม่ลูกทรัพย์สิน